สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับอาการปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย Delay Onset Muscle Soreness หรือ DOMS นั่นเองค่ะ อาการปวดกล้ามเนื้อภายหลังจากการออกกำลังกาย เป็นลักษณะการฉีกขาดของกล้ามเนื้อเพียงเล็กน้อยในระดับเซลล์ และสามารถซ่อมแซมด้วยตนเองได้ และจะเกิดขึ้นได้ง่ายเป็นพิเศษโดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบที่เส้นใยกล้ามเนื้อเหยียดยาวออก หรือ Eccentric Exercise ซึ่งอาการ DOMS ประกอบไปด้วย สาม อาการหลักๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง อาการปวดกล้ามเนื้อและมีจุดกดเจ็บ ซึ่งจุดกดเจ็บส่วนใหญ่มักจะอยู่ที่ส่วนปลายของกล้ามเนื้อ แต่ถ้ามีอาการปวดรุนแรงอาจจะทำให้มีจุดกดเจ็บอยู่ทั่วมัดกล้ามเนื้อได้เลย สอง มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลดลงหรือมีอาการอ่อนล้า และ สาม มีการจำกัดความสามารถในการเคลื่อนไหว ลักษณะอาการ DOMS จะแสดงอาการอยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงภายหลังจากการออกกำลังกาย และถ้าหากเราไม่มีการดูแลตนเอง หรือปล่อยให้อาการ DOMS สะสมอยู่นานเกินไป อาจส่งผลให้เกิดอาการปวดเรื้อรัง กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงลดลง มีการจำกัดความสามารถในการเคลื่อนไหว และความสามารถในการกำจัดของเสียต่างๆในกระแสเลือดลดลง หลังจากออกกำลังกายแล้วเส้นใยกล้ามเนื้อมีการบาดเจ็บหรือฉีกขาดเล็กน้อยนั้น ร่างกายจะถูกกระตุ้นให้เกิดกระบวนการอักเสบที่ทำงานโดยเซลล์เม็ดเลือดขาว และเกิดเป็นกระบวนการซ่อมแซมฟื้นฟูของเนื้อเยื่อต่อไป แล้วอาการ DOMS แตกต่างจากการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อหรือ Muscle Injury อย่างไร ซึ่งเราสามารถวินิจฉัยแยกโรคได้ดังนี้ อาการ DOMS จะมีความรู้สึกปวดตึงตื้อๆ เกิดขึ้นหลังออกกำลังกายไปแล้ว หนึ่งถึงสอง วัน และอาการคงอยู่ได้จนถึง หนึ่ง สัปดาห์ จะมีอาการดีขึ้นเมื่อยืดกล้ามเนื้อหรือออกกำลังกายเบาๆ แต่การบาดเจ็บของกล้ามเนื้อหรือ Muscle Injury จะมีลักษณะเจ็บแปลบ เริ่มเจ็บทันทีเมื่อเกิดการบาดเจ็บ หรือเกิดขึ้นหลังออกกำลังกายทันที โดยอาการจะคงอยู่ได้หลายเดือนหรือจนกว่าจะได้รับการรักษา และอาการจะแย่ลงเมื่อยืดหรือออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดนั้นๆ การบรรเทาอาการ DOMS สามารถทำได้หลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการบำบัดด้วยความเย็นหรือ Cryotherapy การทานยาต้านการอักเสบ การยืดกล้ามเนื้อเบาๆ การทำกายภาพบำบัดเช่นการรักษาด้วยเครื่องอัลตราซาวด์หรือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้า และการนวดคลายกล้ามเนื้อ พบว่าการบรรเทาอาการ DOMS ด้วยการนวดนั้นมักเป็นที่นิยมและเห็นผลค่อนข้างดี แต่ถ้าหากมีการนวดหลังจากออกกำลังกายทันที อาจทำให้มีการขัดขวางกระบวนการซ่อมแซมได้ ดังนั้นจึงแนะนำนวดหลังจากออกกำลังกายไปแล้ว สอง ชั่วโมง จะช่วยกระตุ้นกระบวนการซ่อมแซม แต่ควรระวังการนวดที่หนักเกินไป เพราะอาจทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บเพิ่มเติมได้